สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายภาพโดย DJI 13 Store สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับพบกับผม Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสไตล์การท่องเที่ยวของเรานิดนึงนะครับ นั่นก็คือพาเจ้าน้อง Vapor ของเราเนี่ยไปแคมปิ้งนั่นเองนะเฮ้ย โอ้โหของเยอะมากเลยนะครับวันนี้ มือใหม่หัดแคมปิ้งนะฮะ ก็น้องเพิงนวลยังอะไรนะซ่อมไม่เสร็จนะ เลยต้องใช้น้อง Vapor ไปก่อนนะ ไปเราจะไปแคมปิ้งกันที่ชลบุรี Mountain Camp นะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง รอชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้มีเวลาเหลือเยอะนะครับ เราก็เลยมาแวะกาแฟร้านกาแฟนะฮารุดอทนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปทานอะไรนะครับ เพราะว่าแหมเก็บบรรยากาศสวยงามๆนะครับ ร้านเขาทำสวยนะ นี่เดี๋ยวมาโชว์กัน เพื่อนๆที่อยากมาถ่ายรูปนะ ก็นี่สามารถมาถ่ายที่นี่ได้นะ ลองหาใน Google Map ได้เลยนะครับ ซึ่งนี่นะฮะชื่อร้านนะ โอ้เห็นไหมเนี่ยสีดำ ฮารุดอทนะครับ เดี๋ยวขึ้นเทคให้แล้วกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะ เพื่อนๆวิวภูเขามาเลยอะ บรรยากาศน่าจะดีน่าดูเลยนะ ที่แคมป์นะ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆโอ้ เพื่อนเรามาถึงแล้วชลบุรี Mountain Camp ไป อ้าวเรามาถึงแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปเช็คอินกันนะ บรรยากาศข้างในเนี่ยบอกเลยว่า แหม สุดๆนะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะเพื่อนๆวันนี้เนื่องจากเป็นวันธรรมดาด้วยนะ โอ้ย โหเหมือนอะไรถนนญี่ปุ่นนะ แหม สุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ที่นี่นะครับมีลักษณะ จองเป็นซุ้มด้วยนะครับเพื่อนๆที่ไม่กางเต็นท์นะฮะ นี่ มีหลายซุ้มเลยนะครับก็ ซุ้มละ 1,000 นะฮะเพราะว่าอะไรอะข้างในก็มีแอร์ด้วยนั่นเองนะ เอ้ยดูแอบดูหน่อย เอาตรงนี้ละกันนะเพื่อนๆบรรยากาศดีสุดๆไปเลย เย้เสร็จแล้วเพื่อนๆโอ้ย ที่นอนของเราวันนี้นะโอ้ยริมทะเลสาบนะ ฮู้ สุดยอดโห สีที่นอนหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> ชิวๆนะ วันนี้ private ส่วนตัวมากนะครับทั้งลานไม่มีใครเลย โอ้ยจริงๆลานตรงนู้นอีกเพียบเลยนะแต่ อะไรอ่ะไม่มีใครเลยเดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าตรงโน้นเป็นยังไงนะ ค่าแคมป์นะครับที่นี่เนี่ยคืนละ250 บาทต่อ1ท่านนะครับ วันนี้อากาศดีสุดๆเลยละครับเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่านับเป็นโชคดีเลยนะครับไม่มีแดดเลยนะ ลมก็พัดแบบว่าโอ้โหอุ้ยขนลุก <laughs> แหมเราแบบที่พักเขาก็สวยนะมีทั้งเป็นแม่บ้านหลังๆอย่างเงี้ยสวยงามนะ แหม เรือก็ปั่นได้นะครับแต่จะปั่นคนเดียวก็ ดูเหงาหัวใจยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงห้องอาหารนะเขามีอะไรกินกันบ้างนะไปดูกันไปดูกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ ห้องอาหารเขานะครับห้องอาหารที่นี่เนี่ยจะปิด เวลาประมาณเท่าไหร่นะ3 ทุ่มนะฮะก็ที่เขาบอกผมนะ นี่ส่วนที่นั่งนะ ตามสบายเลยครับวันนี้ วันธรรมดานะฮะโอ้โหคนน้อยคนน้อย หาอะไรกินกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่แคมป์ให้ดู ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะฮะ แต่วันนี้อย่างที่บอกนะครับ โอ้โหลานนี่โล่งมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าวันธรรมดานะนี่ แล้วก็กางเต็นท์แบบ ริมน้ำนะลมพัดเข้าโอ้โห นี่บรรยากาศของเขานี่ดีมากๆเลยนะดูสิ แต่วันนี้เรากางเต็นท์ที่ลานหินนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิด ฝนตกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปียกนะก็เลยเผื่อไว้ก่อนนะ และนี่นะครับก็คือลานหินที่กางเต็นท์ของเรานะฮ่าโดดเดี่ยวนะฮะ คืนนี้ผีหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มาครับเพื่อนๆมาดูกันว่า แคมปิ้งเนี่ยแอดมินเตรียมอะไรมาบ้างนะ บอกเลยนะครับมือสมัครเล่นนะไม่ได้โปรอะไรเลยนะแต่ก็ อย่างน้อยก็ นี่นะฮะเรื่องของแสงสว่างนี่ก็เป็นไฟ ลักษณะแขวนเนาะใช้อะไรอะ power bank อย่างเงี้ยนะ ก็ต่อเปิดได้นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าจะเปิดได้ทั้งคืนไหมนะ ไม่ได้ทั้งคืนนี่หว่าเราต้องนอนนี่นะ <laughs> อันนี้เป็น power bank อีกอันนะครับอันนี้นี่โห power bank ยักษ์นะครับ92 แอมป์นะฮะ คือแบตเตอรี่ของน้องพึ่งนวลนั่นเองนะโอ้โหที่เป็นเศษเหลือนะ ขอบคุณ โย่งนะฮะที่ให้มาด้วยนะฮะ โอ้โหนี่ได้แคมปิ้งเลยใช้เอาเป็นว่าชาร์จมือถือเนี่ย เกือบเดือนแล้วกันนะ <laughs> โหดจัดนะฮะ นี่แล้วก็แท้งน้ำนะโอ้ย4 ลิตร ไป หนักมาก5 กิโลน้ำเต็มนะฮะ ทั้งคืนแบบนี้ทั้งคืนยังได้ นะ นอกนั้นก็อุปกรณ์แบบ บ้านๆนะคือที่นี่ไม่ใช่เป็นที่ที่ กันดารอะไรมากมายนะครับ มีไฟใช้จริงๆต่อไฟปลั๊กไฟจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็ได้นะแต่ว่า ไม่เอามันดูไม่เก๋นะเราต้องแบบ power bank นะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ มานะก็ ส่วนใหญ่ของแอดมินก็ไม่มีอะไรนะครับนอนชิวๆนะขอมีเน็ตใช้ อัปโหลดรูปให้เพื่อนๆดูกันก็ รู้แล้วอะไรเงี้ยนะ เอาละครับก็บรรยากาศนะดีมากเลยเท่าที่เห็นนะฮะคือโชคดีด้วยนะฮะวันนี้อากาศไม่ร้อนนะแล้วก็ อะไรอะ คือทุกอย่างเป็นใจหมดเลยคนไม่มีโอ้โหคือสวรรค์ชัดๆนะเอางี้ดีกว่า เฮ้ยเอาโอเคครับวันนี้แอดมินขอพักผ่อนแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศพรุ่งนี้เช้ากันต่อนะว่าเป็นยังไงนะ ผมคิดว่ามันน่าจะโอ้โห สุดยอดมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูนะเจอกันพรุ่งนี้ครับ แหมอันนี้นะฮะก็เป็นมิตรภาพระหว่าง อะไรอะแคมปิ้งนะฮะ พี่เขาก็ทำช่องนะ ช่องมาดามอีทนะฮะ เราก็เลย ได้คุยกับพี่เขา <laughs> พี่ก็เลยเห็นรถเราน่ารักนะเลยขอถ่ายรูปสักนิดนึง ตรงนี้นะครับพี่อู๊ดและพี่อีทนะครับก็ กำลังจะกลับเหมือนกันนะเราก็จะกลับด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อู๊ดกับพี่อีทมากๆนะครับที่แหมให้ของกินด้วยนะ
อา
<laughs> ขอขอบคุณมากนะฮะมิตรภาพแคมปิ้งนะครับ โอเค
ยินดีไว้อีกหน่อยไปเที่ยวไหนแล้วถ้าบอกข่าวจะได้ตามไป
ได้ครับมีช่อง
<chuckles>
มาดามอีทนะฮะ ไปดูกันได้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> แล้วนี่นะครับก็คือแนวทาง EV Camping นั่นเองนะครับ มาและขับมาแล้วสบายใจนะฮะไม่มี อะไรอะเสียงไม่มีควันรบกวนคนอื่นนะฮะ เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวที่ แปลกใหม่สำหรับแอดมินนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EV Bike Society เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับช่องที่จะนำสาระและความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ การใช้งานการท่องเที่ยวทุกหนทุกแห่งทุกเส้นทางนะครับ นะฮะแล้วก็ไม่อวยด้วยนะครับที่สำคัญนะครับฝากด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับโปรดรอติดตามตอนต่อไปวันนี้สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับ